วันนี้ เราจะไปซ่อมก๊อกน้ำในห้องครัวให้ลูกค้า บ้านของเธออยู่ริมทะเลสาบที่สวยงามนั่นเองค่ะ ระหว่างทางไปชมเส้นทางชนบทสวยๆ พร้อมวิวที่บ้านเธอ และเส้นทางชนบทในการเดินทางกลับด้วยค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกัน กลับมาอีกครั้ง เราเจอว่าน้ำในทะเลสาบลดลงอย่างมากมาย จนเห็นก้อนหินที่อยู่ใต้เพียหรือท่าน้ำนั่นเอง ท่าน้ำของเธอยังคงดูสวยงาม เช่นเคย น้ำในทะเลสาบสงบนิ่ง ชายหาดเริ่มเกิดขึ้นจากการที่น้ำลดลงจนแห้งเสียอย่างมากมาย เห็นไหมคะ น้ำใสๆสีฟ้าๆสงบนิ่ง มีลมพัดอ่อนๆ ท่าน้ำของเธอ เป็นจุดหนึ่งที่ป้าอ้อยชอบมากทีเดียวค่ะ ออกเดินชมท่าน้ำและก้อนหินใหญ่ๆที่เคยเต็มไปด้วยน้ำตรงนี้ กลับแห้งเหือดและก้อนหินสวยๆก็โผล่ขึ้นมาให้ได้ชื่นชม จำได้ไหมคะ คราวที่แล้วเรามาล้างระเบียงและล้างท่าน้ำ ตรงนี้เต็มไปด้วยน้ำ น้ำสูงจนเกือบถึงท่าด้านบน แต่วันนี้น้ำแห้งลงเป็นอย่างยิ่ง ทะเลสาบแห่งนี้ก็จะมีเขื่อนกั้นน้ำอยู่ด้วย ในช่วงนี้เป็นช่วงที่เขตเขาปล่อยน้ำให้ออกไปจากทะเลสาบ เพื่อไหลลงสู่มหาสมุทร น้ำแห้งและใส สะอาดเป็นอย่างยิ่ง มองดูเป็นละลิ้วละลอกแสนสวยงาม แม้กระทั่งวิวที่มองจากบนบ้านก็สวยงามเหลือเกิน เจ้าของบ้านที่อยู่กันสองคนในบ้านแสนหลังใหญ่ แถมยังอยู่ถึงสูงถึง4ชั้น เธอสองคนอายุมากแล้วทั้งสามีและภรรยา เวลาที่เราไปทำงานให้เธอ เราสามารถช่วยอะไรเธอได้ เราก็ช่วย เราพบว่าระเบียงบ้านทั้งด้านบนด้านล่าง และรอบๆบ้านตาม driveway หรือทางรถนะคะ เต็มไปด้วยใบไม้ซึ่งเริ่มทยอยร่วงหล่น สีเหลืองๆอ่อนๆยังพอมองให้เห็นอยู่บ้าง แล้วเริ่มเป็นสีน้ำตาลก็ยังสดสวย ใบไม้ร่วงลงมาอย่างมากมาย เราก็เลยช่วยทำการเป่าใบไม้ ให้ออกไปพ้นทาง รวมทั้งเป่าใบไม้บนระเบียงให้เธอด้วย เราลงมือทำงานให้เธอ มีหลายเรื่องหลายอย่างที่เธอให้เราช่วยทำ ไม่ว่าจะเปลี่ยนสายไฟเปลี่ยนหลอดไฟ เข้าไปดูเตาฮีเตอร์ ซึ่งทำงานไม่ปกติ ทางคุณลุงก็ช่วยจัดการตรวจเช็ค แก้ไข นี่ค่ะ สภาพเดิมของก๊อกน้ำเธอ เราไปเช็คและทำการตรวจออก การถอดและใส่ก๊อกน้ำในห้องครัวที่นี่ค่อนข้างจะมีขั้นตอนมากมายเนื่องด้วยด้านใต้ประกอบไปด้วยท่อส่งน้ำร้อนและท่อส่งน้ำเย็น รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ด้านใต้ถูก ปิดไว้อย่างแน่นหนา เพราะฉะนั้นการที่เราจะถอดและเปลี่ยนจึงจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังและความรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายและสามารถใช้งานต่อได้
Life.
ป้าอ้อยก็มีหน้าที่ เป็นผู้ช่วยทำโน่นส่งนี่หยิบนั่นให้คุณลุง ซึ่งคอยมุดเข้าไปอยู่ด้านใต้เพื่อตรวจเช็ค ถึงแม้กระทั่งเราติดตั้งเสร็จเราก็ต้องตรวจเช็คอีกครั้งว่าไม่มีรอยน้ำรั่วรอยน้ำซึมเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าเสร็จงานและไปทำงานเล็กๆน้อยๆอื่นๆให้เธอต่อได้อีก